เปิดภาพคิมเบอร์ลี่หลังแต่งงานแล้วเปลี่ยนไปใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้ แต่งงานมีครอบครัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกซุปตาร์ คิมเบอร์ลี่ แอน โวเทมัส กับสามีพระเอกสุดหล่อหมากปริญ โดยหลังจากเข้าพิธีวิวาห์แล้วหมากคิมได้พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล แต่ดูเหมือนว่าทริปนี้จะแต่งตัวแตกต่างจากทริปก่อนๆ เพราะชุดว่ายน้ำของคิมนั้นมันเรียบร้อยผิดหูผิดตาเสื้อแขนยาวและท่อนล่างสวมเป็นกางเกงขาสั้นเข้าชุดกัน โดยโพสต์นี้คิมเขียนแคปชั่นว่า ก้าวต่อไปจากงานแต่งงานสู่ครอบครัวของเรา ขอบคุณนะคะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณสามีหวงหรือเปล่าน้า